คุณผู้ชมคะนี่คือสิ่งที่ทางพ่อนกพงศกรเนี่ยคอยพร่ำสอนน้องอ๊ะอายมาโดยตลอดนะคะคุณผู้ชมจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะก็คือการเอื้อเฟื้อนะคะแล้วก็มีจิตใจดีอันนี้คือเบื้องต้นพื้นฐานของแต่ละคนอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะที่สำคัญเนี่ยเรื่องการแสดงเรื่องอื่นๆเนี่ยพ่อนกเขาก็ให้กำลังใจแล้วก็พร่ำสอนมาเหมือนกันค่ะซึ่งตอนนี้นะคะน้องอ๊ะอายเนี่ยน่ารักมากๆเนาะมีการแชทไปถามนะคะทางพ่อนกเองนะคะบอกว่าหนูขอพ่ออย่างหนึ่งได้ไหมหนูอยากใช้เงินในบัญชีหนูตัดชุดให้เพื่อนแล้วก็เป็นอีโมจิรูปน้ำตาซึมนะคะคุณผู้ชมขาทางพ่อนกเองก็บอกว่าได้สิลูกในงบ สองหมื่น ชุดลำซิ่งกี่ชุดลูกอันนี้พ่อนกก็ถามเนาะก็เป็นคำพูดที่สอบถามกันน่ารักมากๆนะคะคุณผู้ชมขาด้วยความที่น้องเนี่ยอยากตัดชุดให้เพื่อนเนาะโดยใช้งบของตัวเองค่ะคุณผู้ชมขาน่ารักมากๆเลยนะคะอายุแค่นี้แต่จิตใจเนี่ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จริงๆค่ะคุณผู้ชมขาคือเราสามารถมองออกได้เลยนะคะว่าน้องอายเนี่ยเป็นคนแบบไหนจิตใจแบบไหนนะคุณผู้ชมซึ่งคนอายุประมาณเท่าน้องอายเนี่ยค่ะจะให้มีความคิดแบบนี้เนี่ยมันหายากมากเลยนะคะคุณผู้ชมขาเพราะส่วนมากเนี่ยค่ะเขายังต้องการอยากกินอยากเล่นอยากเที่ยวเนาะส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่น้องอ๊ะอายเนี่ยค่ะเห็นใครที่ไม่มีหน่อยนะคะเป็นคนรู้จักหน่อยนะคะน้องอ๊ะอายนะคะจะเอื้อเฟื้อตลอดเลยถ้าตัวเองมีพอช่วยได้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญเนี่ยน้องไม่เคยบ่นไม่เคยนู่นนั่นนี่เลยถ้ามีน้องออกช่วยตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องน่ารักมากๆเลยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะน้องบอกว่าน้องก็อยากตัดชุดให้เพื่อนนะในงบ สองหมื่น นั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ต้องขอชื่นชมน้องอ๊ะอายจากใจจริงค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครจะคิดเลยนะคะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยจะเป็นคนจิตใจดีขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือนะคะเพจ เอฟ ซี ลูกอ๊ะอายสกุณพรพ่อนก พ่อนกพงศกรนั่นเองค่ะขออนุญาตโพสต์นะคะนี่คือสิ่งที่พ่อจ๋าพร่ำสอนอิหลาตลอดเมื่อเราเป็นผู้รับแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ให้ด้วยลูกสาวพ่อจ๋าน่ารักที่สุดอ๊ะอายสกุณพรนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นโพสต์นะคะจากทางเพจ เอฟ ซี ลูกอ๊ะอายสกุณพรนะคะพ่อนกพงศกรนั่นเองค่ะต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อย่างรัวๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหลายคนได้เห็นแล้วเนี่ยอดคอมเมนต์ไม่ได้นะคะกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นใครก็ต้องคอมเมนต์เนาะ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายเนี่ยค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆนะคะบอกว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยมีเสน่ห์เนาะแล้วก็รักและก็เข้าใจจริงใจกับทุกคนนะคะคุณผู้ชมค่ะน้ำใจงามมากๆสุดยอดมากเลยลูกสาวพ่อนก น้องงามทั้งกายและใจจริงๆนี่นะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะก็จะมี เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างแบบนี้มาโดยตลอดค่ะน้องอ๊ะอายค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็คือคิวงานแล้วก็ เพลงใหม่น้องอ๊ะอายเนี่ยใกล้จะมาแล้วเนาะซึ่งได้เข้าห้องอัดไปเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะซิงเกิลใหม่ของน้องอ๊ะอายปล่อยใส่ปีใหม่เลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมค่ะปล่อยใส่ปีใหม่เลยเนาะสำหรับซิงเกิลใหม่ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์เลยนะคะคุณผู้ชม เข้าห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ก็มีทางพ่อนกย่านุนะคะให้กำลังใจนะคะแต่คนที่พาไปก็อาจจะน่าจะเป็นย่านุนะคะคุณผู้ชมขาที่พาไปเข้าห้องอัดเนาะ แล้วก็ทำได้ดีมากๆนะคะคุณผู้ชมขา ทางพ่อนกพงศกรเนี่ยก็ให้กำลังใจน้องไออย่างใกล้ชิดเลยนะคะถึงแม้จะไม่ได้พาไปเนาะแต่ว่าก็ยังมีการให้กำลังใจกันค่ะบอกว่าอีหลาคนเก่งเข้าห้องอัดแล้วขอให้ร้องออกมาม่วนๆให้แม่ๆได้ชื่นชมโด่งดังโด่งดังทั่วโลกครับดวงใจพ่อจานี่นะคะพี่น้องคะคือทางพ่อนกพงศกรเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ไปด้วยเนาะแต่ว่าก็ให้กำลังใจลูกไม่ห่างเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เพิ่งทำการเข้าห้องอัดไปเมื่อวานนี้วันที่สิบแปดเนาะแล้วก็รอสำหรับเพลงใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพลงนี้แฟนคลับนี่ลุ้นกันมากๆเลยนะคะว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าปล่อยเข้าปีใหม่เลยค่ะอาจจะแบบดังแบบท้ายปีส่งปีเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้นะคะแฟนคลับอย่าลืมรอปั่นวิวรอติดตามให้กำลังใจน้องอ๊ะอายกันค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เหมือนว่ากลับมารับงานครั้งแรกของหมอลำเสียงวิหกนะคะเนื่องจากว่าพักไปประมาณสามวันนะคะ สิบห้าถึงสิบแปด เนาะเป็นการพักใช้ชีวิตส่วนตัวพักแบบว่าพักผ่อนนะคะก่อนที่จะเดินสายต่อยาวถึงปีใหม่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีความรู้สึกนะคะจากบอสนุเนี่ยค่ะได้เอ่ยถึงเหตุการณ์ในการพักผ่อนในครั้งนี้ด้วยนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่เห็นแฟนคลับศิลปินได้ออกไปพักผ่อนนะคะแล้วก็มีศิลปินหลายคนเนี่ยเดินทางกลับบ้านมีความรู้สึกยังไงนะคะบอสนุนะคะได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวเลยค่ะบอกว่าตื่นมาเห็นศิลปินและทีมงานหลายๆแผนกเราโพสต์ได้กลับบ้านอยู่กับครอบครัว บางคนพาครอบครัวไปทานข้าวบางคนไม่กลับแต่พักผ่อนจับกลุ่มปิ้งย่างดูมีความสุขเว้นไว้สี่วัน ไม่รับงานยอมเสียรายได้ยอมโกหกเจ้าภาพว่าเราติดแล้วให้เลือกวันอื่น ไว้เพื่อให้ทีมงานทุกคนเพราะทุกคนเหนื่อยมาตั้งแต่ซ้อมสองเดือนสองเดือนครึ่งเต็มๆออกงานยาวแบบไม่ค่อยมีวันว่างแต่สิ่งที่ได้มาคือเห็นทุกคนมีความสุขได้พักผ่อนได้ผ่อนคลายเราก็มีความสุขตามไปด้วยคิดถูกจริงๆที่ทำแบบนี้เงินถ้าหมดเราหาไม่ได้แต่ถ้าความสุขแบบนี้มันหาในระหว่างเส้นทางที่เราเดิน แปดเก้า เดือนต่อปีตั้งวงเอาความสุขกับครอบครัวให้มากๆแล้วเรากลับมาสู้กับงานที่เรารักแบบยาวๆข้างหน้านี่นะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นความรู้สึกจากบอสนุเนาะที่ได้เห็นศิลปินนะคะหลายๆคนได้เดินทางกลับบ้านหรือออกไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะตามแบบใจที่เราต้องการนะคะถือว่ามันเป็นแบบกำไรของเราแล้วกันเนาะหวังว่าเจ้าภาพก็คงจะเข้าใจนะคะเพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะหรือว่าสัก สองสาม เดือนเนี่ยค่ะก็ต้องให้เวลาพักกับศิลปินกับทีมงานด้วยนะคะอย่างน้อยๆก็ สามสี่ วันค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัดเพื่อที่จะไม่ได้รับงานเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือสิบ่รับงานเลยเนาะเพื่อให้ศิลปินเนี่ยได้พักผ่อนไปใช้ชีวิตส่วนตัวค่ะพี่น้องคะแล้วแต่จะไปทำอะไรนั่นคือความสุขส่วนตัวค่ะ พอหลังจากวันหยุดวันพักนะคะเขาก็เดินสายต่อเนี่ยเป็นหมอลำเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำแบบนี้ก็แทบจะไม่ได้หยุดเลยค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งมันก็ไม่ใช่ผลดีนะคะ ต่อสุขภาพแล้วก็อันอื่นๆด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าถ้าไม่ได้พักผ่อนเพียงพอหรือไม่มีวันพักเครียดกับการทำงานเยอะนู่นนั่นนี่เนี่ยค่ะมันก็เป็นอันตรายเช่นเดียวกัน ก็ควรจะให้แบบศิลปินพักผ่อนบ้างสัก สามถึงสี่ วันต่อเดือนอะไรประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะก็ดีแล้วนะคะที่เพื่อนได้พักผ่อนนะคะได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะพี่น้องคะพอต่อไปนี้นะคะเพื่อนก็ต้องกลับมารับงานยาวนะคะถึงปีใหม่ถึงปีหน้าเลยนะคะพี่น้องคะเพราะคิวงานของหมอลำเสียงวิหกก็ถือว่ายาวมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นกำลังใจเนาะคะให้สำหรับหมอลำเสียงวิหกทุกๆท่านเลยนะคะพี่น้องคะตอนนี้ก็ถือว่าทำผลงานออกมาดีทุกๆคนเลยค่ะคุณผู้ชม ถึงจะมีดราม่าเรื่องบอสนกนิดหน่อยนะคะแต่บอสนกเนี่ยเขาเป็นคนสู้แล้วก็วางใจได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะให้กำลังใจกันต่อไปค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอาอายด้วยนะคะสำหรับผลงานเพลงใหม่ค่ะล้ำโขงบอกกันฮักเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ชมกันแน่นอน ได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าฝากไปใส่ด้วยค่ะรอปันวิวด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ล้ำโขงบอกกันฮักด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีไลฟ์ อี พี ที่ สิบแปด นะคะในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิบเก้า ธันวาคมนะคะสามารถเข้ากลุ่มทักแชทได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะคะของหมอลำเสียงวิหกเนาะหยุดยาวกันไปนานกลับมาครั้งนี้อย่าลืมเข้ากลุ่มกันเยอะๆด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับก็เริ่มจับจองกันเข้าไปหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องอย่าฝ่าวหายไปใดด้วยค่ะพี่น้องค่ะเห็นหมอลำเสียงวิหกเพิ่นพักผ่อนไปหลายมือนี่ก็อย่าหายไปเด้อค่ะให้รีบกลับมาค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหมอลำเขาก็กลับมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาพักแล้วค่ะกลับมาสู้งานทำงานอย่างเต็มที่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับแฟนเพลงคิดถึงกันบ้างไหมนะคะวันนี้ไลฟ์ อี พี ที่ สิบแปด อย่าลืมเข้ากลุ่มไปติดตามด้วยกันแล้วกันค่ะ ส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ